คลิปนี้เป็นคลิปเสริมเพิ่มพลังใจค่ะพี่น้อง เบยอกเบยเจอมาจะข้างนอกจะปัญหาหลายๆอย่างมาเติมเพิ่มพลังเจอด้วย การ ชมสวนยางพาราที่เฮาปลูกไม้ป่าไว้ใน แซมในสวนเฮานะคะอันนี้คือ ยางพาราพันสองห้าหนึ่งอายุสี่ปีกว่าค่ะพี่น้อง สี่ปีกว่ายังไม่เต็มห้าปีดีเนาะอันนี้ก็คือเป็นสวนที่แม่พอเอาไม้ป่ามาปลูกแซมไว้เนาะจงฝั่งริมด้านนี้ก็คือเอาประดู่ค่ะพี่น้องประดู่ปุ เลี้ยงไปเลยค่ะประดู่กำลังโตแล้วเนาะประดู่นี่ก็ได้ประมาณสองปีกว่าสามปีจะเข้าเนาะแต่เขาก็ ใหญ่ไปเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้องถึงว่าเขาจะปลูกอยู่ในที่ที่แบบ มีไม้หลายๆชนิดอยู่เนาะตรงนี้ก็จะมาก็จะเป็นไม้แดงค่ะพี่น้องไม้แดง อันนี้ก็ยางนาพยุง มาเห็นต้นไม้แล้วมันสดชื่นค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ละผู้เฒ่าเพิ่นเว้า คำคำโบราณที่เพิ่นเว้าว่าธรรมชาติบำบัดเนาะอันนี้ก็เห็นยางนามันโตค่ะพี่น้องกำลังทะลุขึ้นไปแล้วเด้อค่ะสมัยก่อนตอนปลูกใหม่ๆแม่พอก็เอากล้วยมาปลูกเป็นพี่เลี้ยงตอนนี้กล้วยก็เริ่มเบิดอายุไปแล้วเนาะแต่ก็เห็นลอมแลมลอมแลมอยู่ค่ะมีเป็นเพอเฮาก็ไม่ได้หวังผลร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเวลาเฮาเบ้ยๆล้าๆมาค่ะพี่น้องมาชมก็เออรู้สึกว่ามันได้กำลังเจอเฮือนหายเหนื่อยค่ะหายเหนื่อยเลย นี่ต้นยางนาเอ้ยต้นยางพาราเราเนาะอันนี้ก็กำลังโตกำลังงามไปพุ่นนะ ยางยางนากำลังทะลุขึ้นเลยค่ะพี่น้องอันนี้ไม้แดงค่ะไม้แดง ไม้แดงส้มสวนแล้วหายเหนื่อยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เห็นลำต้นเล็กๆจะยาวสูงเด้อค่ะเพราะว่าเขาอยู่ในที่อัน ที่ไอ้คันแม่นบ้านเฮากับเบ้าที่งำแน่เนาะแต่ก็ง่ายได้เด้อค่ะพี่น้องอันนี้คือต้นยางนาเด้อพี่น้อง ต้นยางนาอายุสามปีค่ะ สามปีถึงเขาจะน้อยลำน้อยแต่เขาสูงทะลุขึ้นไปเลยเด้อค่ะพี่น้องพุ่นนะเพราะว่าเขาต้องการขึ้นไปหาแสง ถ้ามือหนึ่งเขาเลยเอ่อเลยปลายของยางพาราไปอ่ะเขาเขาถึงจะขยายลำต้นเขาค่ะพี่น้องลักษณะต้นเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นสูงตรง อาจจะอาจจะลำเหี่ยวแน่เนาะภาษาบ้านเฮาอาจจะว่าลำเหี่ยวแน่แต่พี่น้องไม่ต้องซีเรียสเด้อค่ะ ว่าโอ้ยต้นยางนาพี่เหลือขึ้นละต้นน้อยต้นเหี่ยวต้นแต่ถ้ามือนึงเขาทะลุอ่าปลายเขาทะลุอ่าผ่าน อ่าผ่านไอ้ ปลายของยางพาราได้อะตอนนั้นเขารับแสงสังเคราะห์แสงเต็มที่เขาจะมาเลี้ยงลำต้นให้เขาใหญ่เองเนาะพี่น้องต้องเข้าใจระบบอาการเติบโตของเขาอันนี้คือไม้แดงค่ะพี่น้องค่ะไม้แดงก็กำลังละทะลุขึ้นไปคือเดียวค่ะพี่น้อง เออมาเห็นแล้วก็ชื่นชมดีอกดีเจอเนาะอันนี้คือชิงชันค่ะพี่น้องค่ะชิงชันเนาะภาษาภาษาไม้ภาษาสากลแต่ภาษาบ้านเฮาก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องกำลังสูงทะลุขึ้นไปคือเดียวค่ะโอ้ย ดีอกดีเจอลายค่ะพี่น้องหายเบื่อเลย รู้สึกเบื่อล้ามาจากข้างนอกกับปัญหาหลายๆอย่าง มาอยู่แบบนี้มันรู้สึกว่าโอ้ยมันได้ความสุขค่ะพี่น้องอันนี้ยางพาราพันสองห้าหนึ่งค่ะสี่ปีกว่ายังมีเต็มห้าปีนะคะสี่ปีกว่าก็อีกอ่อกำลังเติบโตไปเลยค่ะพี่น้อง และตรงด้านข้างนี่แม่พอกับปลูกอ่า ไม้ดูค่ะไม้ดูไม้ดูกับกำลัง อ่าปูแซมไว้ด้านข้างนั่นนี่ค่ะใหญ่ก็ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไม่เป็นเพอเนาะแต่ก็เขาก็ใหญ่ไปเรื่อยๆอยู่ได้ค่ะพี่น้องนะ ก็คือว้าวหลำเงินนึ่งเขาทะลุละเลยขึ้นไปเขาก็ยังละใหญ่ไปเนาะ เอออ่าอ่าได้ชื่นชมได้เห็นอ่าบรรยากาศอ่าในสวนในป่าเฮา ต้นไม้เฮาปลูกไว้แล้วเฮาไม่ต้องมาเอ็ดเผือลำไรมันค่ะพี่น้องมันจะใหญ่ของมันเองเนาะ อ่ะอ่านี่นี่คือยางพาราเนาะ ยางพาราแถวยางพาราระหว่างต้นยางพาราไม่พอก็เอายางนามาแซมไว้นี่ค่ะคือระหว่างต้นนี่ค่ะ ยางนาก็จะอยู่แบบนี้เขากำลังสูงค่ะพี่น้อง อันนี้กำลังสูงกำลังทะลุขึ้นไปเนี่ย กำลังแตกยอดสวยๆเลยค่ะโอ้ยสวยงามมากเลย อ่าอ่าอ่านี่คือสายป่านะคะแม่พอคนสายป่าคนบ้าปลูกต้นไม้ค่ะปลูกไปเลยถ้าคนมาสายนี้กะอ่า ก็คงจะเห็นเนาะคงจะรู้ว่าเออแม่พอมาสายนี้คอนเทนต์ก็มีแบบนี้ละค่ะจะเอาคอนเทนต์ที่อ่าอื่นที่มาเว้าสู่พี่น้องฟังคงไม่ได้แหละแม่พอก็ได้ความรู้เรื่องนี้ละค่ะเนาะอ่าคลิปหน้าแม่พอจะพามาทัวร์สวนป่าอีกเนาะเพราะว่าข้างในไปลึกๆเนาะมันจะมีการเลี้ยงผึ้งโพรงมีกล่องผึ้งด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าแม่พอพาทัวร์ค่ะ